ตรงที่พี่น้อง นะครับ แห้งไล่ขึ้นบ่ได้นะ
ขวดเอาพี่น้องขวดเอามันอ่อนอยู่ที่ครับ
โอ้ อ่าน
ครับ
ใส่ใส่ หน่อไม้ใหญ่ครับผมพี่น้องครับ ปึ๊บนี่ได้แล้วครับพี่น้อง
โอ
โอ้้โซ่สองนอโซ่สองนอ โซ่สองนอโซ่สองนอ ปาด ไว้แน่ไว้ไว้นอนี่เออคุณนะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube สวัสดีพี่น้องเบื้อทุกหมองทุกบอลครับผมพี่น้อง ที่สู่เวียสู่งานครับเพียดเวียกเฮ็ดหน้าที่การงานเมื่อทุกหมองทุกบอลครับผม เห็นห้อยเพิ่นเอาเหรอครับผมพี่น้อง เต็มหนึ่งครับก็จะมาคอนไว้ข้างทางครับ แต่ว่า บ่บ่อยสิไปหมองอีกหมองไหมครับผมพี่น้องครับ เพื่ออะไรครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ขอหน่อไม้หน่อต้มครับ เอาหน่อต้มครับผมพี่น้องหน่อนี้พี่น้องเพิ่นเอาไปเมื่อแล้วครับ ไปต้มครับผม หน่อต้มก็งามอยู่ครับผมซ้ำนี่ ผมต้มแซ่บครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ เราบ่เห็นนอนึงครับ นี่พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนะครับ พี่น้องผม โบจะออกมาโบ จะออกจะออกแล้ว เอาไหมนอนนึงครับ นอเหี่ยวครับพี่น้อง นอเรียวนอเรียวนอเหี่ยวมันครับ กำลังจะขึ้นเหี่ยวครับตอนนี้น้อยพอต้มครับ น้องครับ นอต้มนอต้มครับผมพี่น้อง เก็บเก็บไปเรื่อยๆครับผมพี่น้อง ฝากติดตามด้วยเด้อครับผม เดี๋ยวไปเบื้องน้องกันอีกครับ ครับผมพี่น้องครับน้องใหม่น้องนึงครับ โอ้เลยครับพี่น้อง ได้แล้วครับผม นี่ครับพี่น้อง ลองงามๆเลยครับ หน่อไม้ครับผมพี่น้องครับ ครับหน่อหนึ่ง นี่โอ้พี่ครับหน่อหนึ่งครับผมพี่น้อง กำลังโผล่ขึ้นมาครับผมพี่น้อง มองงามอยู่ครับผม นี่ นี่แหละครับ ครับพี่น้อง หน่อไม้หน่อไม้ครับ หน่อไม้หนาแรงครับผมพี่น้องแรงอีหลีครับแรงแรงครับ แห้งแห้งกินกินครับผมพี่น้อง น้องเห็นนอนนี่บ่ครับเบิ่งครับผมพี่น้อง นอนนี่นอนงามงาม ขุดเอาครับผมพี่น้อง จะได้ซ้ำใดครับ โอ้สองนอเกิดขึ้นมาซ้อนกันครับผมพี่น้อง กสินอบ่ใหญ่ปานใดครับผม กสิขึ้นมากสิเหี่ยวโลดนะครับหน่อไม้แบบนี้ นี่ ได้แล้วครับ นี่ครับผมพี่น้อง
อืม
โอ้นี่เลยครับ
มองเห็นไหม
พี่น้อง
อืม พี่น้องเบิ่งไกลๆนี่น้องดินไปแนวใด
โอ้จากอยู่ดอกพอดีปัจจุบัน
เออน้องดินก็คือ หน่อไม้พ่อน่ะพ่นออก
กำลังผลครับหน่อไม้ที่กำลังผลออกจากดิน
นี่ดิ
ยัง
นอนอนอนหนึ่งสองนอ
ฮะ
สอง หน่อไม้ ห้างกอมัน อาจจะนอนไงก็ได้ครับนี่พี่น้อง ผมเห็นที่จังเป็นนอนหนึ่งนี่แหละนี่
นี่อีหลีกำลังออกจ้ะ
นั่นอีนี้ครับ
อีหลีผู้พี่เวียเจ้าเจ้าต้องมาอยู่ฟังพี่ไหม
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะ ก็ไปฟังนั่นก่อน
ผมมาที่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวครับผมพี่น้อง มัฒนัดครับเออโอ้ หัวต่ำใหม่พี่น้อง ความทรงจำกลับขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปตีหัวเขาด้วยดำเสียม
โอ้
สองนอครับผมพี่น้อง
นองามอยู่ครับ
นี่พี่น้อง นะครับ แห้งลายขึ้นบ่ได้นะ
ขวดเอาพี่น้องขวดเอามันอ่อนอยู่ที่ครับ
โอ้
นี่
คนเราก็ทมไว้น้ำ ทมไว้พี่น้องเด้อเฮ็ด โศกกอโศก อันใดเพิ่นเราก็เฮาก็ทมไว้ครับ สับต้องข่อยพอดี เออ ยังไม่ได้ อีกสักห้อง อืม นั่นละนั่นละยังโอเค มึงมึงมึงพี่น้อง นั่น
ครับ
ใส่ใส่ ใส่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  โซ่เน่ <laughs> เสียงเศร้าพี่น้อง
ครับ
หนึ่งสอง หน่อไม้ใหญ่ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับนอนนึงครับเกิดข้างกันเลยพี่น้อง อู้นอนนั่งดินนอนนี่ก็งามครับผมพี่น้อง
เงาเดียวกันนี่นะ
ครับนี่อ่อนๆเลยข้างล่างเออนั่นละอ่อน
โอ้
โอ้เสียบกัน
เสียมหลุด
หมากเสียบก็หลุดออกจากด้ามแล้วพี่น้อง ปึ๊บนี่ได้แล้วครับพี่น้อง
โอ
โอ้้โซ่สองนอโซ่สองนอ โซ่สองนอโซ่สองนอ ปาด ไว้แน่ไว้ไว้นอนี่เออคุณนะครับผมพี่น้อง โอ้นอแบบงามเลยพี่น้องผมนอใหญ่ๆครับ คุณพี่น้องที่ติดตามเด้อครับผม โอ้ยห่อนพี่น้องห่อน หมอไปน้ำเซาไปน้ำครับ ผมนี่เด้อไอ้ ผมไปให้เพื่อนนะ ที่ตัวสาบเพื่อน นี่เดี๋ยวไอ้นอนหนึ่งมันเอาอะไรว่าน้องมันขิงโผด บอยได้แล้วครับผมพี่น้อง เอาหยากลายกันเลยบริไทยพี่น้องเบิ้งครับน้องเหี่ยวครับ ปูนนะพี่น้องปูนล่ะ ปูนล่ะครับ ได้แล้วครับได้แล้วครับนอ ไม่เหี่ยวนอหนึ่งครับผมพี่น้อง กำลังหมุนครับ ไปหนาต่อครับผม นะครับผมพี่น้อง ให้ดินกำลังเอา
ปล่อยแล้วครับเต่านะครับ
ให้ดินกำลังเอาครับนั่น
เต่านี่ก็คือนอครับมันบ่ใหญ่คือเอิ้นเต่า พี่น้องมาเพิ่นเป็นหยังเต่าเต่าสิว่าบ่เป็นขาเต่าเด้อพี่น้อง ซับหน่อไม้ครับ โบราณเพิ่นเอิ้นว่าหนอเต่าเพิ่น มันบ่ใหญ่มันซ้ำเต่าน้อยๆนะครับ
โอ้ยหมากเสียม
พอย้อนกินแล้วก็เสียงก็ได้ เอา
เอาเคาะนะพี่น้อง ใช่เอาเคาะนะพี่น้องว่าแต่ ก็ <laughs> กำลังสิบอกเจ้าว่า เอาค้อน ไม่แน่
นี่ครับ
นี่พี่น้องโอ้งามอยู่ครับ
จับแกไรมันนะ
งามอยู่พี่น้องผมผมครับอีกน้อยหนึ่งไอ้ผมกำลังเอาครับ
เตาเตา
ได้แล้วครับ นี่แหละครับพี่น้อง โอ้สู้ตายสู้ตายครับ ขอบคุณนะครับ ตัวที่ได้ครับพี่น้องเอ้ย ที่ได้อยากได้กิน นี่ครับพี่น้องผม มาอีกของนึงนะครับเห็นอยู่ข้างในผลครับผม นอบ่ใหญ่ปานไหนครับผมพี่น้อง นี่ครับเวลาพี่น้องเพิ่นมาเอาไทยบ้านเพิ่นมาเอาแล้วเพิ่นบ่ บ่ฝังครับเพิ่นขุดเอาแล้วครับ เงือบเปลือก กาบหน่อไม้ครับผมพี่น้อง เพิ่นขุดแล้วเพิ่นก็บ่ฝังไว้ครับเป็น โคนโจกโวกไว้อยู่ครับผมพี่น้อง อู้นครับหน่อไม้บ่าวบอยเห็นไว้หน่อนึงครับ โอ้ได้แล้วครับพี่น้อง โอ้ใหญ่อยู่พี่น้องผม เอาเป็นหน่อหน่อยครับหน่อใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้ ได้แล้วได้แล้วครับ พี่ครับ ได้แล้วครับผมพี่น้องครับ หน่อไม้หน่อไม้ครับผม ฝากติดตามนี้ด้วยพี่น้องผม ผมก่อนครับวันนี้พี่น้อง ครับแล้วเขาก็ถมไว้น้ำครับ เพื่อเพิ่นขึ้นมาเที่ยวหนากะ ให้เพิ่นได้ขึ้นนองงามๆครับ ดินกับบ่มีสีถมแล้วเพิ่นขวดทิ่มหมดแล้ว เพิ่นขวดทิ่มหมดพี่น้อง ครัวเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเห็นอีกแล้วครับตอนนึงครับ น้องผม เคลียร์ออกเห็นพอดีพอดีครับ พี่น้อง น้ำก็ไหลครับ นี่พี่น้องผม งามบ่ นี่ นี่ ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ ได้แล้วครับนี่ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับอีกนอหนึงครับเมื่อกี้เอานอหนึงจะฟังทางนี้ครับพี่น้อง นี่ครับเมื่อกี้เอานออะไรครับอยู่ห่างครับนอสองครับ นี่ครับ นอขาวๆงามๆครับผมนอนนั่งดินครับ ฝากติดตามนี้ด้วยครับผมไปลุ้นน้ำกันอีกครับผมพี่น้อง โอ้ยครับผมอยู่สูงๆผลครับ บ่บ่อยสิไปเอาครับผมพี่น้อง นองามอยู่ครับพี่น้อง ไม่ใหญ่มากแต่ก็หน่อสวยอยู่ครับ โอ้โห ไหลไหล เชี่ย ได้แล้วพี่น้องผม ต้องอีกต้นพี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องครับน้องงามครับพี่น้องผม ฝากติดตามด้วยครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้อง นี่ครับน้องใหม่พี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ นี่ ได้แล้วพี่น้องผมได้แล้วครับ นี่ครับผมพี่น้อง ได้แล้วได้แล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งกันอีกครับผม มันคือบ่เอานอนอนี่นอ มันจงไม่ปั่นบ่ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ได้อ่อนครับครับ โอ้สับบ่ได้พี่น้องผมสับได้อ่อนๆนึงพี่น้อง เบิ่งครับได้แต่บ้องครับ พี่น้องผมตาเสียดายแห้ง เดี๋ยว ครับผมพี่น้องครับ หาหน่อไม้ต่อครับผมพี่น้องครับเมื่อกี้บ้าบอยเอา นอนึงครับพี่น้อง พี่หน่อไม้เหี่ยวครับ เขาเจ้าบ่เห็นครับผมพี่น้อง คุณพี่ห้อยดินกำลังเอาอีกนอนึงครับ ทางข้างล่างไอ้ งัดออกมา ลงฟังคุณ
ลุกลงฟังคุณนะครับ เออ
เห็นป่ะ
ไหนล่ะ
โอ้ยสวยได้กินครับผมพี่น้อง
ยางตายออกครับ
มันแห้งครับมันแห้งมันแรงหลายกะ
คนเพิ่นมาก่อนคนบ่มา
หาบ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องผมตัวสิได้ครับแต่ละนอ พุ่นน่ะ ใส่เบิ่ง นะครับ นองงามๆเลยพี่น้อง ครับผมมาบ่อยพออีกนอนนึงแล้วครับพี่น้องผม น้องเห็นปะครับ นอนใหญ่อยู่เด้อครับผมพี่น้อง บ่ได้เอา กล่องมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งน้ำครับ นะครับผม นอบักใหญ่เลยครับ เดี๋ยวบ่บ่อย เอาหน่อไม้หน่อนี้ก่อนครับผมพี่น้องครับ ได้แล้วครับพี่น้อง บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผมพี่น้อง บ่าวบอยหมุนเข้ามาครับบ่ได้เอาขากล้องเข้ามานำเนาะ บ่ได้บ่าวบอยหมุนเข้ามาครับบ่ได้เอาขากล้องมานำครับผมพี่น้อง นี่ เบิ่งครับผมหน่อไม้ครับ หน่อไม้ใหญ่หน่อไม้ใหญ่ครับผมพี่น้อง บ่าวบอยบ่ได้เอากล้องเข้ามานำครับผมพี่น้อง เลยบ่ได้เอาขากล้องเข้ามานำครับ เอาหน่อไม้นำกันครับผมพี่น้องครับ ครับผมสรุปคลิป หาหน่อไม้ของมือนี้ครับพี่น้องผม นี่ครับผมกระต้าพี่ห้อยดินครับ โอ้ตายพี่น้องห้อนแดดหลาย ติดลม ย่างบักไก่หนึ่งพี่น้องผม โอ้ยสมซื้อว่าหน่อไม้หนาแรงอีหลีครับ นี่ครับกระตาบ้าบอย นี่พี่น้องผมพอได้อยากได้กินครับผมแต่มาใส่ความอดทนแน่ครับผมพี่น้อง ฮกก็ต้องหมุนครับต้องสันพอพอนอใหม่ครับ อยู่แปนๆเพิ่นกับเขาเมิดพี่น้องผม
โอ้แม่
เพิ่นก็เอาแต่นอใหญ่ๆครับ ย่างไก่อีหลีครับผมมื้อนี้มาแต่เช้าครับผม
น้อง โอ้แม่
โมเมนต์สิบ่ายสองเราบอกครับผมพี่น้อง มาแต่เช้าครับ
นอน
สิบ่ายสองบ่ายสามเราบ่จักพี่น้อง บ่ได้เบิ่งหอนาฬิกา
ฮะ ฮะ
ฝากพี่น้องกดติดตาม
ฮะ
เป็นกำลังแรงใจให้ช่องของบ่าวบอยขวัญชัย Channel นี้ด้วยครับพี่น้องผม ตลอดจนพี่ห้อยดินที่อีสานครับพี่น้อง ฝากความฮักความแพง จากพี่จากน้องนี้เด้อครับ รับชมคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังแรงใจครับ ครับพี่ห้อยดินที่อีสานครับ
สวัสดีครับ กลับบ้านแล้วครับ
กลับแล้วครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เมื่อนี้ เวียดเสียนเมื่อสักครู่สักคนครับพี่น้องผม พิมพ์